เจ้าขาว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  พามาชมไก่นะครับ เจ้าขาวนะครับตัวนี้ ยังไม่ค่อยขันนะครับตัวนี้ ต้องฝึกก่อนนะครับ รู้จะฝึกทันหรือเปล่าครับ ก่อนจะขัน ต้องหัดขึ้นคอนก่อนนะครับ นี่ยังไม่เคยขึ้นคอนนะครับ ขันเร็วขันเร็ว